คำเตือน คลิปนี้อาจมีเนื้อหาคำหยาบคาย อย่างเช่นคำว่า เหี้ย เหมาะสำหรับเด็กอายุ สิบสาม ขึ้นไป เด็กอายุต่ำกว่า สิบสาม ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับ ก็สวัสดีน้องๆทุกท่านที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับ วันนี้นะครับพี่ก็จะออกมาแจกโค้ด Free Fire นะครับ เป็นโค้ดล่าสุดนะครับจาก จี เอ็ม นะ เออแล้วดูนะครับ ก็จะมีกิจกรรมที่จะแจกเพชรเข้ามาแล้วนะครับ พี่จะมาทำกิจกรรมแจกเพชรเหมือนเดิมแล้วนะน้องๆ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจพี่ในการทำคลิปแจกดีๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมนะครับทุกคนต้องกดไลค์พี่นะ พี่ถึงจะแจกเรื่อยๆนะครับ อยากได้ฟรีๆแบบนี้ช่วยกันกดไลค์เลยครับโอเค ก่อนที่เราจะมาแจกเนี่ย พี่ขอโปรโมท clan พี่แป๊บนึงหน่อยนะ อ่า clan พี่เนี่ยคือสำหรับคนที่ อ่า ยังไม่มี clan นะครับ พี่เพิ่งสร้างไปเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะครับ clan พี่เป็น clan ใหม่นะครับ ก็ชื่อว่า จี เอส One Shot One Shot น้องๆก็คงจะรู้นะครับว่า One Shot หมายถึงแบบ เอ่อ สายเก็บไฮไลท์อย่างเงี้ยครับ ก็ One Shot หมายถึงแบบเน้นยิงหัวนัดเดียวตายแบบเท่ๆ แอ๊กๆ อะไรอย่างเงี้ย เออ จี เอส One Shot นะครับ ชื่อพี่ก็ จี เอส มะเขือนะ เพราะว่าพี่ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรนะ อ่ะ สำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่มี clan นะครับ ก็มาช่วยปั่น rank clan พี่ได้นะครับ ก็นี่นะครับ ก็จะเป็น อ่า ทางด้านของ ไอ ดี clan นะครับ แล้วเกียรติยศนะครับ เราน้องๆบอกว่าบ้านพี่อยู่ไหน บ้านพี่อยู่เพชรบูรณ์นะ เป็นคนเพชรบูรณ์ เป็นคนจังหวัด ตอนนี้อยู่ใกล้ๆกับลุงโทนี่ฟาร์มครับ โทนี่นาหี อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็นี่นะครับก็จะเป็น ไอ ดี clan นะครับ ก็ตอนนี้เปิดรับ auto นะครับ เพราะว่าพี่ตอนเนี้ยพี่กำลังต้องการคนนะครับ ที่จะมาช่วยในการปั่น rank clan ให้มันขึ้นนะครับ เพราะว่า อ่า ตอนเนี้ยใน clan พี่มีไม่กี่คนนะครับ บอกว่า อ่า อยากได้คนนะครับ อยากได้คนมาช่วยปั่น ตอนนี้ใครยังไม่มี clan ที่เป็นที่พึ่งนะ สามารถเข้า clan พี่ได้นะครับ โอเค อ่ะ ต่อไปนะครับ มาดูทางด้านของ Lucky Royale นะครับ เดี๋ยวก่อนพี่จะไปแจกเนี่ย พี่จะแจกเพชรคนดูพี่ด้วยนะ เออ แล้วก็จะมีกิจกรรมแจกบัตรกาลีน่านะครับผม กาลีน่า พี่ก็จะออกมาแจกเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้จะกลับมาทำคลิป อัพคลิปลงทุกวันแล้วนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ คนที่เข้ามาดูใหม่กดไลค์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ สำหรับคนที่คนดูเก่านะครับ ก็อย่าลืม อ่า กด unsub ก่อนนะครับ แล้วก็กด subscribe ใหม่ แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วย ผมจะขอบคุณมากนะครับผม อ่ะ แล้วก็พี่ พี่จะเข้ามาดูนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของ Evo นะครับ ช่วงนี้ เอ้ย ไม่ใช่ Evo เอ่อต้องพูดถึงเรื่องอะไรนะ นี่ครับเออ อีโวแหละถูกแล้วแต่ว่า เขา จี เอ็ม นะครับเอา Gotz มาลงแหมโคตรน่ารักเลยแต่ว่าที่ผมคิดว่ามันเจ๋งที่สุดนะน่าจะเป็นสีเหลืองนะครับสำหรับผมมันเจ๋งมากนะมันเจ๋งที่สุดโคตรสุดยอดนะแต่ว่าไอ้สีเนี่ยเอ่อไอ้สองตัวเนี้ยมัน ดูสีมันจืดๆนะครับแต่ว่ามันใช้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรหินแปลงร่างตั้งเจ็ดก้อนนะครับแต่ว่าสีเหลืองนี้ก็คือใช้ห้าก้อนแต่ว่ามันดูแจ่มอ่ะคือเห็นระยะหนึ่งร้อยเมตรอ่ะสามารถแบบเฮ้ยเฮ้ยคนคนคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบยิงเราได้อ่ะเออนะชุดเขาเรียกชุดล่อตีนมากเลยนะครับ แล้วก็อันนี้นะ ตามความคิดของผมไอ้ตัวพวกนี้นะครับเนี่ย เออเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยพวกเนี้ยมันยังแบบไม่เท่นะครับผมว่าเอ่อสำหรับผมสีทองของผู้หญิงเนี่ยคือชุดพวกเนี้ยยังจะสวยกว่านะเป็นสีม่วงนะ ให้สังเกตนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย ทำไม จี เอ็ม แบบว่าไม่เอาผมสีม่วงนะแต่ว่าสีทองอย่างเงี้ยมัน ดูเข้ากับชุดนะแต่ว่ามันไม่ดูดูไม่แพงสำหรับสีม่วงสีม่วงมันสวยกว่าจริงๆเอ่อโอเค อ่ะโอเคครับแล้วตอนนี้ก็มีกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมนะชื่อว่ากิจกรรม AirPay รับชุดฟรีลึกลับนะครับก็ อ่าผมจะสอนนะครับก็คือเนี่ยอย่างแรกอ่ะให้เราสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่มี AirPay นะไปดาวน์โหลดมานะครับก็จะมีแต้มนะครับเอาไปแลกชุดนะครับ รับรองเลยนะครับเราก็จะได้สมมุติว่าน้องๆอ่ะเพิ่งสมัครมานะเป็นครั้งแรกน้องๆจะได้อ่าห้ากล่องเลยนะไม่ต้องเติมไม่ต้องอะไรนะห้ากล่องสำหรับคนที่ใช้มานานนะครับก็ใช้เหรียญเหรียญไปแลกครับสองเหรียญก็จะได้หนึ่งกล่องนะครับก็มีเช็ดอ่าใช้อันนี้ครับถ้าเกิดรับชุดเขาเรียกอะไรเครสแบร์ถาวรอ่ะก็จะใช้ยี่สิบสี่เหรียญนะครับก็มี AirPay ก็ไปแลกกันได้นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาแจกโค้ดกันดีกว่านะ โอเคก็มาถึงช่วงแจกโค้ดนะครับโค้ดก็จะขึ้นอยู่อ่าด้านล่างด้านล่างเลยแล้วกันเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ให้อ่ะสำหรับน้องคนไหนที่ดูไม่ทันนะครับก็อย่าลืมแคปหน้าจอนะครับแคปหน้าจอแคปเสร็จแล้วก็แชร์ไปบอกเพื่อนด้วยนะครับว่าเฮ้ยแม่งโค้ดใหม่โค้ดปืนมาแล้วเร็วๆมึงรีบเข้าไปรับเดี๋ยวหมดเวลานะเออเออแล้วก็สำหรับน้องคนไหนที่ อ่าอยากเข้าร่วมกิจกรรมกับพี่นะครับรับเพชรนะพี่จะใช้เว็บในการสุ่มคอมเมนต์นะครับให้คอมเมนต์ว่า อ่า อ่าเอาเป็นเก้าสิบเก้าบวกนะครับแล้วก็อ่าคอมเมนต์ ยู ไอ ดี ของ Free Fire แล้วก็ตามด้วย Facebook นะครับ แค่นี้นะครับอย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปลงกลุ่มด้วยนะครับแชร์ไปหน้าเฟซแล้วก็กลุ่มหนึ่งกลุ่มนะครับเดี๋ยวพี่จะเอาโปรแกรมเนี่ยมันจะมีโปรแกรมนะประมวลใครทำไม่ครบกระบวนการมันจะไม่ได้นะครับเดี๋ยวพี่จะบอกอีกครั้งก็คือเม้นเก้าสิบเก้าบวกแล้วก็ตามด้วย ยู ไอ ดี ของ Free Fire แชร์ไปหน้าเฟซแล้วก็แชร์ลงกลุ่มแล้วก็เอาลิงก์ของเฟซของตัวเองอะมาแปะแล้วพี่จะทำการ อ่าสุ่มนะครับ ก็จะแจกเพชรนะครับ น้องๆอยากได้อะไรก็บอกกันได้นะครับในสำหรับคลิปนี้อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็บอกมาบอกเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับ บ๊ายบาย